เดี๋ยวเพลงจริงละ เดี๋ยวเพลงจริงเมื่อกี้เพลงหลอก ยังเก่งเลยอ่ะแต่เพลงจะช้าหรือจะเร็วยังไงพอเพลงช้ามาไม่ใช่เราเต้นเบานะ จิกขาทำให้ตัวแน่นๆดูแล้วมันมีพลังไง ไม่ต้องกลัวเลยเราเจ็บตัวเราหาหมอได้ อย่าเพลงจริง
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็น วิธี พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะอันสับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายมะนาวลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บหากมีเหลือ ปรุงรสให้แน่นอนใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกยั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วหน้าน้ำลายไหล จะจองต้มจงลาวเอาตำรามา ใช้มันเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอเพิ่มอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยกันไรอร่อยแน่จริง ปรุงรสให้แน่นอนใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีบสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจบตำราจากส้มตำลาวเอาตำรามา ใครว่างเกินอัตราระวังท้องจะพัง พอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยไม่ไร อร่อยแน่จริง
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยค่ะ เร็วเลยนะคะ
ต่อไปนี้จะต้องซื้ออาหารอร่อยซื้อส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแสนดีวิธีทำอะไรจะบอกให้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีเออพิเศษจะตายไปซื้อมะละกอลูกโตสองสองสับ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 ไม่ต้องมากมายตามพริกกับกระเทียมทอดเทียมกลิ่นไม้มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายแบบวิตามิน ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีบเสร็จสรรพแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจากส้มตำลาวเอาตำรามาใครมากเกินอัตราระวังท้องจะพังพอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยกำไรอร่อยแน่จริงเออ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของ
มะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสรรพแล้วรียกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วตาน้ำลายไหลจนน้ำลายต้องคบน้ำลาวเอาตำรามาใครบางเกินอัตราระวังท้องกับตันขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยมันไรอร่อยแน่จริงเออ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสรรพแล้วรียกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วตาน้ำลายไหลจนน้ำลายต้องคบน้ำลาวเอาตำรามาใครบางเกินอัตราระวังท้องกับตันขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยมันไรอร่อยแน่จริงเออ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสรรพแล้วรียกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วตาน้ำลายไหลจนน้ำลายต้องคบน้ำลาวเอาตำรามาใครบางเกินอัตราระวังท้องกับตันขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยมันไรอร่อยแน่จริงเออ ฟังกี่คนก็โดนใจ เพลงลูกทุ่งไทยเสน่ห์มัดใจจนหลง ถ้าใครจำได้ ห้าหกเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ทันตั้งหลักใช่ไหมเพราะเมื่อวานเราไม่ได้ซ้อมใหม่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสาม
และสี่
ห้าและหก
เจ็ดแปด
สี่หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกไปเจ็ดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ด
แปดหนึ่งและส
วางนะวางนะไม่ได้เจ็ดและแปดนะ
ห้าหกแปด
หนึ่งสองสามไปเดียว
หนึ่งและสอง
สามและสี่ค่ะ กลับมาที่เดิม
แปด
ได้ ได้ตรงนี้เวลาไปอ่ะ ต้องจับนะจ๊ะ หนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกและแปด สองสามและสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งและสองสามและสี่ไปจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บกลับที่เดิม ไปได้ที่สอง ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสาม
มือไปให้สุดอย่าเพิ่งวาง วางเออสุดอย่าเพิ่งไปแล้วอย่าเพิ่งวาง
สองสามและสี่
ห้าหกเจ็ดแปดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดเป็นหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหก
เจ็ดและแปด
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสอง
สามและสี่
ห้าหก
เจ็ดแปด
เอาโอเคเนาะ เห็นนะคะ
ฟังกี่หนก็โดนใจ เพลงลูกทุ่งไทยเสน่ห์มัดใจจนหลง ตอนนี้ไม่เคยได้ฟัง เพลงเสียงบรร
ข้างก็เหมือนอยากโชว์ลำโพงเปิดลูกทุ่งดังลอยข้ามรั้วมาส่งจังหวะไทยๆภาษาง่ายๆตรงๆไม่รู้ใจหลงรักเพลงลูกทุ่งตอนไหนเมื่อตอนเรียนมัธยมเพื่อนพาชื่นชมเพลงรังว่าทันสมัยโตขึ้นมาหน่อยก็ฟังสตริงเพลงร็อกพาซิ่งจนหลงลืมฟังเพลงไทยแต่มาวันนี้ขาดเพลงลูกทุ่งไม่ได้ไปเที่ยวไปงานมีที่ร้องเพลงเมื่อไรหาเรื่องยึดไม่ทดสอบทุกข้อทันทีขอเป็นลูกทุ่งอีกคนได้ไหมโทรมาหน้าใหม่บอกผ่านดีเจใจดีโปรดขึ้นทะเบียนให้แฟนเพลงได้ทีรักใจดวงนี้รวมเป็นหนึ่งในวงการตกหลุมรักเพลงลูกทุ่งไทยขอจูนคลื่นใจประจำดีเจเสียงหวานติดตามรับฟังไม่ห่างใจมีเพลงคนใหม่ฝากชื่อไว้ในรายการขอเพลงโดนมอบแด่คนข้างบ้านขอบคุณที่คอยเปิดเพลงลูกทุ่งลอยผ่านให้สาวอย่างฉันได้เป็นลูกทุ่งคนใหม่ ขอเป็นลูกทุ่งอีกคนได้ไหมโทรมาหน้าใหม่บอกผ่านดีเจใจดีโปรดขึ้นทะเบียนให้แฟนเพลงได้ทีรักใจดวงนี้รวมเป็นหนึ่งในวง